สวัสดีครับผมบินจากช่อง 7 Easy นะครับ วันนี้ก็เช่นเคย วันนี้ผมมาแนะนำโปรแกรม Remote Desktop ที่ใช้งานฟรีๆนะครับ ทาง Google Chrome นะครับ เป็นโปรแกรม Chrome Remote Desktop นะครับที่เป็นฟีเจอร์จากทาง Google เองนะครับ ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานนะครับทำการรีโมทที่ช่วยให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์นะครับจากระยะไกลได้นะครับ โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้สามารถนะครับควบคุมคอมพิวเตอร์จากระยะไกลได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เพียงแค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลย ก็สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ทั้งสมาร์ทโฟน Android iPhone นะครับ หรือทั้งในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ PC ตั้งโต๊ะนะครับ หรือระบบปฏิบัติการ Windows แล้วทั้ง OS ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้นะครับเป็นโปรแกรมที่สะดวกสบายนะครับ ที่เราสามารถใช้งานไม่ว่าจะ control เครื่องของเรา หรือว่าจะจัดการไฟล์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานและวิธีการติดตั้งเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไปครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการสมัครตัวบัญชีของทาง Google นะครับ เป็นบัญชี Gmail นะครับเมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า Google นะครับ Remote Desktop นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Google Chrome นะครับ Remote Desktop ตรงนี้ก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่าการตั้งค่าการเข้าถึงระยะไกลนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มตรงนี้ให้กดดาวน์โหลดนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ เมื่อเราทำการกดแล้วนะครับ ให้เราทำการยอมรับและติดตั้งนะครับ กดยอมรับครับ ให้เราทำการกด yes ติดตั้งเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ในส่วนตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาให้เราตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เป็นชื่อที่เราจะดาวน์โหลดเข้ามานะครับผมจะตั้งชื่อเป็น 7 easy นะครับ กดถัดไปครับ ตัวนี้มันจะให้เราทำการป้อนนะครับ password นะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็ป้อนไปนะครับ อย่างน้อย 6 ตัวนะครับ เราก็ใส่ไปเลย ใส่ทั้ง 2 ช่องทั้งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ให้เราทำการกดเริ่มเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปนะครับกด yes นะครับ ทีนี้นะครับสังเกตที่อุปกรณ์นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ เรานะครับ ติดตั้งนะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าของเพื่อนๆขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการติดตั้ง ตัวที่เราจะทำการรีโมทมาเครื่องอุปกรณ์เครื่องนี้นะครับวิธีการที่เราจะรีโมทมาดูเครื่องนี้นะครับทำแบบไหนนะครับอันนี้ผมจะ สอนการรีโมทจากคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะมาเข้าคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับเหมือนเดิมให้เราเข้า Google Chrome นะครับ พิมพ์คำว่า Google Remote Desktop นะครับ เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไป Google Remote Desktop ตัวนี้นะครับ กด Google Remote Desktop เข้าไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เป็นบัญชี Gmail นะครับที่เหมือนกันนะครับ ให้เรากดเข้าถึงคอมพิวเตอร์ของฉันตรงนี้ไหมครับเนี่ยกดด้านล่างตรงนี้ก็ได้กดเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ ชื่อที่เราตั้งชื่อเป็น 7easy นะครับ จะขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ พอกดเรียบร้อยเห็นไหมครับ เพื่อนๆที่ ทีแรกเพื่อนๆที่ใส่รหัสนะครับ ที่เราป้อนรหัสเข้าไป เพื่อนๆก็ใส่เข้าไป พอใส่ปุ๊บเรากดลูกศรไปครับ ทีนี้เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ อันนี้เราจะสามารถ control นะครับ หน้าต่างของอีกเครื่องหนึ่งได้เลยเห็นไหมครับ เราสามารถ control ได้เลยเห็นไหมครับ ของคอมพิวเตอร์ อันนี้จะเป็นวิธีการสำหรับตัวรีโมท เครื่อง นะครับ จากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับสำหรับวิธีการรีโมทจากมือถือนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iPhone iOS นะครับ วิธีการทำแบบไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ App Store นะครับ กด App Store เข้าไปนะครับ กดคำว่า Google Chrome นะครับ Google Remote นะครับ กด Google Remote ก็ได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะมี แอปพลิเคชันที่ชื่อคำว่า Chrome Remote Desktop นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดติดตั้งเลยครับ เมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้วให้ทำการเปิดนะครับ กดเปิดได้เลยครับ เมื่อกดเปิดแล้วให้ทำการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็ให้เราใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ที่เราทำการสมัครไว้นะครับ กดถัดไปครับ ใส่ password ของอีเมลครับ กดถัดไปครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ สังเกตอันแรกใช่ไหมฮะชื่อที่เรากำหนดไว้ขั้นตอนแรกนะครับ ที่ผมกำหนดชื่อเป็น 7easy นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปเลย ตรงนี้ให้เราป้อน password ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็กดลูกศรไปเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่หน้าจอนะครับ จะขึ้นหน้าจอของตัวคอมพิวเตอร์ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็นโหมดเมาส์ไหมนะครับ มันก็จะมีรูป cursor ขึ้นมานะครับ สังเกตที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะ ตามนะครับที่เรา control นะครับ ไม่ว่าเราจะทำการเปิดโปรแกรมนะครับ ในเครื่องของเราสามารถ double click ได้นะครับเปิดควบคุมได้นะครับ ตัวนี้ เราสามารถเปิดใช้งาน Control นะครับ โปรแกรมนี้ได้เลยจากทางมือถือได้เลยนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเว็บไซต์นะครับ อินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถ control ได้หมดเลยนะครับ วิธีการก็จะมีเพียงแต่เท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอในการสอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ